วันนี้ VJ สีชมพูนะคะ เหมือน Power Ranger จะเข้าไปร้านกาแฟที่แบบฮอตฮิตตอนนี้ฮิตมาก ๆ เลย นานานะคะเขาเป็นอะไรอ่ะ ชื่ออะไรเราไม่รู้อ่ะ roaster อ่ะ อันนี้อยู่แบบพุทธมณฑลสาย 4 คือนี่คือซิ่งมาไกลมากเพื่อที่จะลองมา test ตรงเนี้ย จะบอกว่าแบบรถแน่นมากให้ดูที่จอดรถ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน คนเขาก็แบบทยอยมาเรื่อยๆ ตลอดเวลา นี่ไง นี่ไง Hunter Coffee Roaster นี่นะคะกำลังจะทำการ test กาแฟ อันนี้ Moonstone นะคะ อันนี้เป็นเขาบอกว่ามีกลิ่นเหมือนแบบลิ้นจี่ มีกลิ่นกุหลาบ candy ก็คือแบบเป็นเหมือนลูกอม เป็นแบบ floral เป็นดอกไม้นะคะ เป็น creamy แล้วก็ อันเนี้ยเป็น drip กาแฟนะคะ สิ่งที่น่ารักมากคือ แล้วก็เขาก็จะมีแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยเต็มเลย แล้วก็นี่อันนี้คือ กาแฟจะจิ้งตาอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ที่น่ารักสุดๆคือนี่ค่ะ น้ำแข็ง เดี๋ยวจะทำการ test
นี่เราเยอะเลย
เออกำลังจะมือ ไม่มีอะไรโทรศัพท์หนัก test ต่อ ไม่ได้เอาไม้ selfie stick มา
แต่ว่ามึงพยายามมันอยู่
กลิ่นหอมค่ะ
เผลออยู่
กำลังพยายามสัมผัสกาแฟอยู่ เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นคั่วอ่อน ก็คือรสชาติจะแบบ เบาเบาหอมมันรู้สึกสะอาดอ่ะ
ผมมีเอากล้องเดียวมาเปลี่ยนเลย
กำลังจะสัมผัสว่ามีกลิ่นของลิ้นจี่ไหม มีนะ รู้สึกมีหน่อยๆ
ดูตรงเดี๋ยว
เอาเป็นว่าให้ความรู้สึกสดชื่น ดี อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ชื่อ Moonstone นะคะ เป็นตัวที่เขาแนะนำ และเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งด้วย อันนี้ตัวไฮไลท์
พาไปส่ง
แพงสุดของร้านแล้วไปได้
บ้านอยู่ไหน
World Champion มา
ไม่ต้องห่วง
World Siphonist
ถึงบอกเป็นญาติเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอก
อันนี้ แต่ว่าอยากให้อธิบายมาก ไม่ได้รู้มากค่ะรู้แต่ว่าตัวเนี้ยดีสุด
เออ รีบด่วนด้วย
แพงสุด
กูจะไปตามหาแถวเลียบด่วน
แล้วก็ อันเนี้ย
โอ้โห
600 บาท
บอกไปเถอะ
Tasting นะคะ จะเป็น floral เป็น honey เป็นสับปะรดมีส้ม
ด่วน
มี sugar cane
เอาอย่างนี้เล่น
มีหวานด้วยแล้วก็ smooth นะคะ
เล่นเทนนิส
ก็คือมันจะละมุน
สมัยก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู
ก็เลียบด่วนแล้วก็สแมัช
แพงสุดที่เคยกิน ในประเทศอะนอกประเทศยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า
จริงๆถ้ามีเทรนเนอร์นะ
กลิ่นดีกลิ่นดี
แล้วเขาเรียกว่าอะไรเคร่งครัดหน่อยก็ เขาไม่อ้วนมากแบบ
หุย
เขาเรียกว่าสามารถทำให้แบบอย่างที่
ดีจริง
ใช่เพราะว่าหุ่นไม่ได้แบบ
คือสำหรับคนที่แบบชอบกาแฟจะ happy มาก
ผมว่า
เหมือนที่เขาอธิบายมาแบบนี้เลยอะค่ะ แต่ว่าต้องมาลอง taste เอง
ไม่เคยลงไปลึก
แล้วก็แบบนั่งคิดว่าเราอยู่ที่
ไม่ถูกแล้วคุยเรื่องอะไรอ่ะ
หมู่เกาะอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไม
เขาบอกว่ามันเป็น
ดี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 โอเค
กระตุ้นน้ำ
Oh, let me up with a bright smile.